ตึงตึงตึง ตึงตึงตึงอ้าวจังหวะสองค่ะท่าที่สองอ้าวขึ้น อ้าวขาย้ำด้วยเก่งมากนั่นแหละ เอาไปจังหวะน้อย ขึ้นกลางลง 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 ขึ้นกลางลงอ้าวท่าที่สามค่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนหมุน ขาอย่าตายขาอย่าตาย ย่ำไปด้วยตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึงยิ้มด้วยตึงตึงตึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึง อ้าวท่าที่สี่ค่ะท่าที่สี่แล้วหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสองสามอ้าวหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามขาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสองสามอ้าวท่าที่ห้าค่ะ ท่าที่ห้าทำยังไงตะลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึง ถึงตึงตึง ตึงตึงตึงตะละลักตักตึงตักตึงตักตึงตะละลักตักตึงตักตึงตักตึงตะละลักตักตึงตักตึงตักตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึงตะละลักตักตึงตักตึงตักตึงตะละลักตักตึงตักตึงตักตึงอ่ะท่าที่หกค่ะทำยังไงไปอ่ะตึงตึงตึงตะละลักตักตึงตักตึงตัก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 ตึง ตึงตึงตึงตะลักตักตึงตักตึงตักตึงตะละลักตักตึงตักตึงตักตึงอ่ะท่าที่เจ็ดทำยังไงจับแล้วก็ สไลด์เลยตะละลักตักตึงตักตึงตักตึงตะละลักตักตึงตักตึงตักตึงตะละลักตักตึง สไลด์มาสไลด์มายังไง ตะละลักตักตึงตักตึงตักตึงไปแถวเดียว ตะละลักตักตึงตักตึงตักตึงตะละลักตักตึงตักตึงตักตึงตะละลักตักตึงตักตึงตักตึงอ้าวท่าที่8ตั้งไม้อยู่ข้างหน้า ตะละลักตักตึงตักตึงตักไม้ที่8ท่าที่8ท่าที่8ท่าที่8ฟังเสียงเดี๋ยวคุณครูจะบอกนะ อ้าวหันหน้าเข้าหาประธานหันไป อ้าวเคารพประธาน1 2 3เป๊ะ อ้าว อ้าวกลับมาที่เดิม หัน อ้าวท่าที่5เอ้ยไม่ใช่ท่าที่7ไปสไลด์ออกตะละตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึง ไปท่าที่หนึ่งไปท่าที่หนึ่งตะลักตักถึงตักถึงตักถึงตะลักตักถึงตักถึงตักถึง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึงตะลักตักถึงตักถึงตักถึง มือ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 ไขว้หลังแล้วก็ท่าที่หนึ่งนี้แบบนี้ไง ก็ใช่ไงท่าที่หนึ่งไงจึงจึงจึง แต่ละคนน่ะทำให้สวยๆอ้าวท่าที่หนึ่ง ท่าที่หนึ่งทำไป ย้ำเท้าตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงน้องมีนะคะหนูจับไม้คทาให้ถูกค่ะลูกหัวเข้าไปอีกฝั่งนะเอาเข้าหาลำตัวของตัวเอง เนี่ยเอาเข้าแบบเนี้ย จ้าถูกต้องอ้าวตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึง ตึงตึงตึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะอ้าวท่าที่สองขึ้นกลางลง ขึ้นกลางลง ขึ้นกลางลงขึ้นกลางลง ขึ้นกลางลงขึ้นกลางลงขึ้นกลางลง ขึ้นกลางลง ขึ้นกลางลง ขึ้นกลางลงอ้าวท่าที่สาม ท่าที่สามตะลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึง ตึงตึงตึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึง ยิ้มไปด้วยยิ้มไปด้วยแล้วมองดูดีๆตะลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึง ไปท่าที่สี่อ้าวกลางข้างเข้า กลางข้างเข้า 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 กางข้างเข้า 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 กางข้างเข้าตะลักตักถึงตักถึงตักถึงเอ้ากางข้างเข้าทำเองกางข้างเข้า กางข้างเข้า กางข้างเข้าอ่ะกางข้างเข้าเอ้ากางข้างเข้าเอ้าท่าที่ห้าลูกเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วแนบแนบแนบตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักตะลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึง ตึงตึงตึงตะลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึง ไปท่าที่หกพักไม้ อ่ะตะละตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึง ตึงตึงตึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึง ไปท่าที่เจ็ดอ้าวสไลด์เข้าไป ตะละลักตักถึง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 ตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึง ถึงถึงถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึง ไปท่าที่แปด แปดก่อนฟังเสียงคุณครูเอาไม้ค่ะไปข้างหน้าก่อน อ้าว หันหน้าเข้าหาประธาน เคารพประธานหนึ่งสองสามเต็งเต็งตึบ อ้าวหันหน้ามา ไปท่าที่เจ็ดค่ะสไลด์ออกตะลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักตักถึงตักถึงตักถึงตะละลักถึงตักถึงตักถึง ไปท่าที่หนึ่งเอ้าตึงตึงตึงตะละลักตักตึงตักตึงตักตึงตะละลักตักตึงตักตึงตักตึงตะละลักตักตึงตักตึงตักตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตั้งไหม ตั้งไหม อ้าวจังหวะสามชานะคะท่าที่หนึ่งอ้าวตึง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 ตะรังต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 ึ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 งตะรังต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 ึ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 งตะรังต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 ึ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 งตะรังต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 ึงไปท่าที่สอง ไขว้ไปแล้วก็สไลด์ตึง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 สไลด์แม่ สไลด์แม่ท่าที่สองน่ะ ตึง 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 ตะลัง ตัง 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 ตูด ตึง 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 ตะลัง ตัง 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 ตึง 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 ตัง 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 ตึง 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 ตะลัง ตัง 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 ตึง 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 ตะลัง ตัง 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 ตึง ท่าที่สาม เอาไม้จิก ตึง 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 ตูด ตึง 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 ท่าที่สาม เอาไม้ตั้งแม่ลูก ท่าที่สามนั่นนา เอาไม้ตั้งแล้ว อ้าว ตึง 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 ตะรัง ตัง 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 ตึง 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 ตะรัง ตัง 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 ตึง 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 ตัง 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 ตึง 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 ตัง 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 ตึง อ้าว ท่าที่สอง สไลด์ออก ตึง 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 สไลด์ออก ตูด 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 ตึง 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 ตะรัง ตัง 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 ตึง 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 ตะรัง ตัง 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 ตึง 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 ตะรัง ตัง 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 ตึง ท่าที่หนึ่ง ตึง เอาขึ้น เอาขึ้นหัว ตึง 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 ตะรัง ตึง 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 ตะรัง ตัง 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 ตึง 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 ตะรัง ตัง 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 ตึง อ้าว หยุด